สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่เป็นตอนที่ 2 ของวิดีโอที่เกี่ยวกับเด็กๆ แล้วมันจะทำให้คุณประทับใจไปชมกันเลยค่ะ โทมิ มอริเซ่เกิดมาโดยไม่มีแขนขวาส่วนล่าง ถ้าไม่นับเรื่องนี้แล้ว เขาหลงใหลกีฬากอล์ฟมาตั้งแต่เด็กๆ เขาเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ตั้งแต่เด็กโทมิฝึกฝนแล้วก็พัฒนาการเล่นในแบบของเขาเอง ท่ายืนแบบคลาสสิก ทิ้งน้ำหนักลงบนเท้า แล้วก็แกว่งแขนซ้ายไป ตอนนี้เขาอายุ 7 ขวบแล้ว เขาเข้าร่วมการแข่งขันมากมาย ได้คะแนนจากระยะ 59 เมตรจากการสไตรค์ตรงๆ แล้วเขาก็ได้รับรางวัลเป็นจำนวนเงินที่น่าพอใจอย่างมาก สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟ ฉันจะบอกเพิ่มให้ว่า คนที่ร่างกายทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี ก็ไม่ได้ตีลูกลงหลุมได้บ่อยๆหรอก แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการฝึกฝนกับโค้ชเก่งๆมาแล้วก็ตาม เทสซา อีวานส์มีชีวิตเหมือนเด็กที่มีความสุขทั่วไปตอนนี้ เธอเต้นระบำ ร้องเพลง ชอบที่จะเป่าลูกโป่ง แล้วก็เป่ารอยจูบออกไปให้กับผู้คน แต่เธอมีสิ่งหนึ่ง เทสซาผู้น่าสงสาร เกิดมาไม่มีจมูก แล้วเธอก็ต้องการให้โลกรู้ว่า เธอก็สวยได้ ไม่ว่าจะมีมันหรือไม่มีก็ตาม
What do you want to say to the world?
คุณอยากจะบอกอะไรกับโลกนี้บ้าง นอกจากฉันสวย พ่อแม่ของเด็กรักเธอมาก ขอบคุณความรักของพวกเขาที่ทำให้รัศมีของรอยยิ้มกว้างได้แผ่ออกไปบนใบหน้าของเด็กน้อยคนนี้อยู่ตลอดเวลา ทันทีที่เกิดเทสซาก็โดนเจาะคอเพื่อช่วยในการหายใจ แล้วพออายุได้ 11 เดือน เธอก็ได้รับการผ่าตัดเอาต้อออกจากตาข้างซ้ายของเธอ แต่ภาวะแทรกซ้อนทำให้ตาซ้ายของเธอบอดไปเลยหนึ่งข้าง ถ้าไม่นับเรื่องนี้ เธอไม่สิ้นหวังแล้วก็มองโลกได้ด้วยดี ด้วยตาข้างขวาของเธอ เธอผ่านอะไรมามากมาย ตอนนี้เธอโตแล้ว ลูกของพวกเราได้แสดงให้เห็นถึงความพิเศษของเธอ เธอไปได้ไกลเกินกว่าที่พวกเราคาดหวัง เธอชนะใจของคนทุกคนที่เธอพบตลอดทางของเธอ แม่ของเทซ่ากล่าว อีไซอาเบิร์ดเกิดมาโดยไม่มีขาเลยสักข้าง แต่เขาก็กลายมาเป็นแชมป์มวยปล้ำในเมืองนิวยอร์กได้ ตอนที่เขาอายุ 10 ขวบ ในกลุ่มของคนที่อายุเท่าๆกัน เขาเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา อีไซอาเก่งในกีฬาทุกอย่างที่ได้ลอง เขาเล่นฟุตบอล วิ่ง ว่ายน้ำ เล่นเซิร์ฟ แล้วก็สเก็ตบอร์ด ไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้น ฉันทำได้ อีซาอะกล่าว เขาเริ่มฝึกฝนมาตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาล โค้ชของเขาบอกว่าเขาได้รับข้อความมากมายจากผู้คน ที่บอกว่าอีซาอะเป็นแรงบันดาลใจของพวกเขา เกรซ โนวาเชค อายุ 13 มาจากรัฐเท็กซัส เกรซเป็นโรคเอสโคบาร์ สภาวะที่หาได้ยาก ที่เป็นสาเหตุให้การเคลื่อนที่ของข้อต่อถูกจำกัด ทุกๆข้อต่อบนตัวเธอไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ พ่อของเกรซกล่าว กรามของเธอ คอ แขน ไหล่ ขา ทุกอย่างจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เกรซต้องการความช่วยเหลือในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการแต่งตัวในตอนเช้า ฉันอายุแค่ 13 แต่ได้รับการผ่าตัดมาแล้วถึง 32 ครั้ง เกรซกล่าว ตอนที่ฉัน 5 ขวบ ฉันก็ผ่านการผ่าตัดไปแล้ว 25 ครั้ง ซึ่งมันเป็นความจริงที่เลวร้าย แต่เกรซไม่ได้อยากจะให้ผู้คนมองเธอเป็นเด็กวัยรุ่นที่เป็นโรคเอสโคบาร์ ฉันอยากจะให้พวกเขาเห็นเด็กผู้หญิงอายุ 13 ที่มีความสุข ซื่อสัตย์ ใจดี เก่ง แล้วก็ฉลาด เกรซกล่าว นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เธอทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เธอถ่ายทุกอย่างตั้งแต่การพักผ่อนของครอบครัวไปจนถึงการรักการทำอาหารของเธอ เธอยังชอบเล่นเปียโน และทักษะการเล่นของเธอก็อยู่ในระดับที่น่าประหลาดใจมาก เกรซเป็นเด็กกล้าหาญที่สอนให้ผู้คนไม่ตัดสินคนอื่นจากภายนอก มีเด็กที่ไม่ปกติคนหนึ่งเติบโตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในประเทศอิรัก เธอโด่งดังในโลกของอินเทอร์เน็ต เด็กน้อยเป็นโรคผิวเผือก เชื่อมโยงกับการมีลูกนัยน์ตาเป็นสีแดงสว่าง ถึงแม้ว่าความจริงจะบอกว่าพ่อแม่ของเธอเป็นแค่ชาวอิรักธรรมดาๆ กับผมสีดำแล้วก็ผิวสีเข้ม คนที่เป็นโรคผิวเผือกโดยทั่วไปจะมีตาสีฟ้า แต่บางคนลูกนัยน์ตาก็จะออกเป็นสีน้ำตาล ชมพู หรือไม่ก็แดงไปเลย พ่อแม่ทุกคนคิดว่าลูกๆของพวกเขาเป็นเทวดาตัวน้อย แต่สำหรับแมตต์และสเตฟานีบราวน์ได้เกิดการเปรียบเทียบที่มากกว่าคนอื่นๆ ลูกชายของพวกเขาโอลิเวอร์ เกิดมากับสภาพผิวที่ทำให้เขาดูเหมือนคนที่มีปีกเป็นขนๆ อยู่บนหลังด้านบนของเขา พวกนี้คือไฝเม็ดใหญ่แล้วก็ปานดำกระจายอยู่ทั้งตัว จริงๆมันก็เป็นการวินิจฉัยโรคธรรมดาๆทั่วไป เพียงแต่เราแทบจะไม่เห็นไฝแล้วก็ปานดำเยอะแบบนี้ คอมเมนต์บอกเรามาได้ ถ้าคุณเองก็มีไฝเม็ดใหญ่เหมือนกัน เด็กน้อยชาวอเมริกัน อลิสเบลล่า ไบเล่ เกิดในปี 2014 กับฟันกระต่ายด้านล่าง2ซี่ คุณหมอและพยาบาลแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทุกๆคนช็อกไปหมด แม่ของอลิสกล่าว อาการประหลาดนี้ถูกรู้จักในชื่อว่าฟันที่ไม่ปกติ ซึ่งเชื่อมโยงกับอาการอื่นๆ เช่น ความบกพร่องในการเจริญเติบโตของฮอร์โมน หรืออาการปากแหว่งเพดานโหว่ แต่เคสที่เจอส่วนมาก เด็กๆอย่างอลิสเบลล่าก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี เมแกนและมอร์แกนบอยเป็นฝาแฝดที่กำลังได้รับความสนใจบนอินสตาแกรมหลังจากที่แม่ของพวกเธอโพสต์รูปของพวกเธอลงบนโซเชียล ตอนนี้พวกเธอได้เซ็นสัญญากับบริษัทโมเดลลิ่งแล้วก็มีแฟนคลับเป็นกองทัพแล้ว เด็กฝาแฝดคู่นี้มีชื่อเสียงเพราะสีตาที่ไม่ปกติของพวกเขา เมแกนมีตาสีฟ้า และมอร์แกนฝาแฝดอีกคนก็มีตาข้างหนึ่งสีฟ้า แล้วอีกข้างเป็นสีน้ำตาล เด็กๆได้รับตาสีฟ้ามาจากแม่ แล้วมอร์แกนก็ได้รับตาข้างสีน้ำตาลมาจากพ่อ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังสาธิตพลังของตาดวงที่3 เธอมีชื่อว่ามานิติ ยูกามะ โอทาแมนดา ตำนานเกี่ยวกับการมีอยู่ของตาดวงที่3มีรากฐานมาจากฝั่งตะวันออก หลักๆในวัฒนธรรมของฮินดู ในตำนานฮินดูแล้วก็เรื่องลึกลับหลายๆเรื่อง อวัยวะที่ไม่ธรรมดานี้เป็นลักษณะสำคัญของเทพเจ้า มันถูกเชื่อว่ามันสามารถทำให้เห็นประวัติศาสตร์ของโลก อนาคต แล้วก็มองเห็นทุกมุมโลกได้อย่างอิสระ ยูกามะ โอทาแมนดา สามารถปิดตาอ่านหนังสือ ปิดตาเดิน แล้วก็มองเห็นได้ปกติตอนที่ลืมตา เธออายุแค่ 13 แต่เธอได้เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแล้ว เพราะว่าพลังจากตาดวงที่3ที่ปลุกความเฉลียวฉลาดในตัวเธอให้เพิ่มขึ้น อาลูรัต มุขเมฆคาลี อายุ 12 เขาอยู่ชั้นประถมปีที่ 6 แล้วก็เล่นกีฬามากมาย ในเวลาว่างหรือในวันหยุดยาวๆ เขาจะทำเล็บอยู่ที่บ้าน ใช่ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะ เด็กคนนี้ตัดสินใจทำธุรกิจไม่ใช่ด้วยเหตุผลธรรมดา แต่เพื่อช่วยพ่อกับแม่หาเงินไปจ่ายค่ารักษาน้องชายของเขา น้องชายของเขามีความผิดปกติอย่างรุนแรงในระบบประสาทส่วนกลาง เขาต้องเจ็บปวดกับอาการบาดเจ็บทางสมองจากการตกลงมาจากหน้าต่างชั้น 3 เพื่อช่วยเหลืออารุรัตน์แม่ของเขายอมไปกู้เงินมาซื้อเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์จำเป็นที่ต้องใช้ เขาถูกเทรนแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักจนได้รับใบประกาศ ตอนนี้เขาทำเล็บได้เหมือนกับให้ช่างมืออาชีพทำให้เลย หลังจากได้รู้เรื่องราวที่น่าเศร้าของเขา ผู้คนมากมายก็เริ่มที่จะให้เงินช่วยเหลือครอบครัว และเพื่อเป็นการตอบแทน อรุรัตน์นำเงินส่วนหนึ่งไปซื้ออาหารแล้วก็มอบให้กับคนยากไร้ที่ต้องการมัน หลุยส์ มานูเอล ชาวอเมริกันที่มีน้ำหนักถึง 30 กิโลกรัมตอนอายุ 10 เดือน แต่ก็กลายมาเป็นเด็กอายุ 9 ขวบที่สุขภาพดีคนหนึ่ง ตอนที่หลุยส์เกิดเขาน้ำหนักเท่ากับเด็กทารกแรกเกิดทั่วไป 3 กิโลครึ่ง พอเขาอายุได้ 1 เดือนเขาก็สวมเสื้อผ้าของเด็ก 2 ขวบได้ แล้วน้ำหนักของเขาก็เพิ่มขึ้นทุกๆวัน 1 เดือนต่อมาพวกเราจะดูออกเลยว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่ไม่พอดี เขาต้องซื้อเสื้อผ้าของเด็ก 1 ขวบหรือ 2 ขวบมาใส่แทน พวกเราเห็นน้ำหนักของลูกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่น่าเชื่อ บางครั้งเขาก็ไม่สามารถนอนได้ เพราะเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ออกเพราะน้ำหนักตัวของเขา แม่ของหลุยกล่าว คุณหมอเป็นกังวลแล้วก็กลัวว่าเด็กน้อยจะเป็นโรคพราเดอร์วิลลี่ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่หาได้ยาก แล้วก็เป็นสาเหตุของปัญหาหลายอย่าง รวมถึงการหิวบ่อยๆ การเติบโตที่ถูกจำกัด การบีบตัวของกล้ามเนื้อที่ลดลง แล้วก็อาการหัวใจวาย เด็กที่เป็นโรคนี้จะกินได้มากเป็น 6 เท่าของเด็กทั่วไปที่อายุเท่าๆกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้แล้วก็อยากจะดูตอนที่ 3 ต่อ ช่วยกันกดไลค์ให้ได้ 30,000 สิคะ กดติดตามช่องให้ด้วยถ้าคุณยังไม่ได้กด กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ นี่คือมาโก้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน